สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตเราชนะ 5,000 บาท เงินเข้าวันพรุ่งนี้ เช็คสิทธิ์เราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้แล้ว พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับเราชนะเงิน 5,000 บาท ข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะ แจกเงินเยียวยา 7,000 บาท ที่สละสิทธิ์ลงทะเบียนเราชนะกับ www.raochana.com ไปด้วยสาเหตุเป็นเราชนะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และลงทะเบียนใหม่ในฐานะเราชนะบัตรประจำตัวประชาชน ระหว่างวันที่ 15-21 กุมภาพันธ์ 2564 สามารถตรวจสอบสิทธิ์เช็คสิทธิ์เราชนะได้แล้ว ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป หรือเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์วันนี้ได้แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เงินเข้าวันพรุ่งนี้ กลุ่มสละสิทธิ์ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ และกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ให้ทางธนาคารกรุงไทย หน่วยบริการเคลื่อนที่ ได้ทำการลงทะเบียนเราชนะให้ เช็คสิทธิ์ วันนี้ 11 มีนาคม 2564 หากผ่านคุณสมบัติ เกณฑ์ เงื่อนไข เงินเข้าวันพรุ่งนี้แน่นอนจำนวน 5,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และสำหรับวิธีการเช็คสิทธิ์เราชนะว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คได้ที่ www.raochana.com ให้คลิกตรวจสอบสถานะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ และกรอกข้อมูลลงไป ได้แก่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ลงชื่อนามสกุลภาษาไทย วันเดือนปีเกิด หน้าบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดตรวจสอบสถานะ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์ วันพรุ่งนี้ 12 มีนาคม 2564 มีเงินเข้าจำนวน 5,000 บาท เป็นงวดที่ 1 ครั้งต่อๆไปอีก 2 งวด จำนวนงวดละ 1,000 บาท สามารถนำไปใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดกับร้านค้าเราชนะ ร้านค้าคนละครึ่งที่มีเครื่องรูดบัตร EDC ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 สำหรับคำถามจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดถามกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก กับกระทรวงการคลัง ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีคำถามและได้ชี้แจงคำตอบ สำหรับคำถามประชาชนกลุ่มที่ใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สามารถตรวจสอบยอดเงิน สิทธิ์คงเหลือได้อย่างไรบ้าง ทางกระทรวงการคลังได้ตอบสำหรับประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถตรวจสอบยอดเงินวงเงินคงเหลือได้จากแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าหลังจากชำระสินค้าและบริการ หรือโทรสอบถามบริการตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือผ่านระบบอัตโนมัติที่เบอร์ 02 109 2345 กด 3 ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ที่เบอร์ 02 109 2345 กด 3 ท่านก็จะได้รับทราบวงเงินคงเหลือเราชนะดังกล่าวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม